สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่อู่ช่างร้อยครับ มาดูรถครับนี่ เราจะเอาตู้ลำโพงเบสมาติดตั้งครับ วันนี้เรากำลังดำขึ้นแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ดูครับ กำลังดำให้ เพื่อจะเอาเบสมาเทียบวัดขึ้นครับ โอ้โห 12 ล้อครับ วันนี้เราได้ฤกษ์ยามยามดี เอาตู้เบสมาขึ้นครับ ช่วงว่างงานงานห่างครับ ติดตั้งลำโพงให้เสร็จครับ จะได้ใช้สิ้นเดือนนี้ครับ ครับ ดูครับ โอ้โห ไฮดรอลิกคู่ครับ สวยงามเลยทีเดียว มันต้องเอาตีนหลังคือลงอยู่ว่ะอ้าย ค้ำพื้นนะครับ โอ้ย ช่างร้อยครับ ร้อยเอ็ด แล้วกำลังจัง จำเบอร์บ่ได้ว่าเบอร์ใดแล้ววะ ตีนช้างครับ
แล้วเบอร์ไฟนั่นแม่นบ่ แม่นบ่ แม่นตัวนี้บ่
แม่น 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 ข้างนี่แล้วครับ นี่ตีนช้าง อันละตัวบ่ ตัวเดียวเลยเนี่ย โอ้ แยกเบอร์เลย แยกแชนแนล เขาเอิ้นแยกแชนแนล นี่ครับ ตีนตัวนี้ ปื๊ด ค้ำนี่แล้ว คือบ่ขึ้นล่ะ สุดแล้วบ่ สุดบ่
อันนี้บ่ห้องไหนเนี่ย สุดกัน
ไฮดรอลิกมันสุด ต้องเอาไม้รองครับ มันลงมาเยอะเกิน อีกข้างหนึ่งล่ะ นี่ครับ
ตัวนี้มันตัวนั้นปะ ตัวนั้น ลง ตัวนั้นปะ
ลงมา
แม่นตัวนั้นปะ
แม่น
อีกตัวหนึ่งฝั่งนู้นครับ โอ้ ขึ้นแล้ว ลงเลยร้อย
นี่ มี
ครับ ขึ้นครับ ขึ้นแล้วครับ โอ้โห ต้องหาหมอนรองครับ หมอนรอง เรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาตู้เบสมาเทียบเบิ่งครับว่ามันติดหรือเปล่า จะได้ทำแจ็คแท็บตู้เบสข้างหลังครับ ว่ามันติดโครงสร้างบ่ จะได้เร่งการติดตั้งครับ สิ้นเดือนนี้ได้ออกแน่นอน ยกตู้เบสมาเลยครับท่าน โอ้ ยกตู้เบสมาเลย เดี๋ยวยกตู้เบสเทียบเลยครับ มันติดบานนั่นคือไง ยกตู้เบสมาเทียบแม่ โอ้ ยกตู้เบสมาเลยครับ นี่ เปิดไปแล้ว เขาก็เอาลง โอ้โห ก็เก็บง่าย บ่ต้องยกเบสไง ยามเก็บก็บ่ต้องยกเบส ยกกลางแหลมดับลงเลยครับ สวยงามเลยทีเดียว นี่เราก็จะวางเทียบครับ เทียบ เอากลาง บ่ เอากลางเป็นหลัก นั่นละ ให้มันรอยต่ออยู่ระหว่างกลาง เย็บถอยมาทางขวาอีก เออ ถอยมาทางพี้ทีละ โอ้ บ่แม่น บ่แม่น กลางสองใบมันสี่ใบเด้ กลางให้มันอยู่กลางรถนั่น เออ เอาอีกใบหนึ่งมาใส่นี่ ครับ เดี๋ยว ประตูเปิดมาแล้ว ลองหาเชือกมัดไว้ ไม่ใช่หาแนวมัดไว้แน่ หาเชือกมัดไว้แน่ คือบ่เลื่อนเอา โอ้ เออ ฉีดทางนี้ก็ได้ ฉีดทางนี้ก็ได้ มันยังเบิ่งง่าย เอาเบิ่ง ลิงข้างล่างยังบ่ได้ใส่ เดี๋ยว ระวังมันหนีบมือ ยกนี่ที่ละ ยกคนละฝั่งครับ โอ้ย โอ้ย อีพ่ออีแม่มาเด้อ ขวัญเอ้ย ยางแตก รถเทรลเลอร์ยางแตก ดังแบบแรงเลย
เอาอยู่ไปนี่ แต่ว่าลูกไฟเอาใส่มันต้องเอาตีนออก
ตีนตู้อะครับ
ตีนตู้แล้วตีออกไปเลย
อ๋อ อันนี้ยังบ่ได้เอาออก โตเอามาเทียบไว้นี่
ได้แล้ว เออ ยัดเข้าไปเลย เออ เดี๋ยว เจ้าเขาไปว่าไง ตามันติดบ่นี่
เอ้ย อีกอันหนึ่งมาฉีดกันก่อน นี่ครับ เราจะดูว่ามันติดรูแท็บข้างหลังหรือเปล่า นี่ อีกใบหนึ่งสิได้แกะครับ เดี๋ยวยังไม่ทอ
ติดบ่ เต็มตีนเลย
ติดแล้วครับ กลาง
เสียบช่องหนึ่งได้บ่ เสียบช่องหนึ่งได้บ่
ได้ครับ ปกติก็
ได้บ่
ปกติเสียบช่องหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยว